เห็นตะก้อนน้ำยืนอยู่กลางศาลาบัดนี้กลางศาลาหอฉัน น้ำเต็มกลางศาลาหอฉันเลยไหลเลยเนี่ย คล้ายๆว่ามันหอบเอาก้อนน้ำเข้ามา <laughs> แต่กี้ว่าได้มุ่งเถิบจังซี่เด้ แต่กี้ว่าได้มีเถิบตัวนี้นะ เห็นไหม ข้าวเดียวคือกัน ก็คือจังบ่เป็นหยังอะนะ ข้าวเดียวประมาณจักบ่ถึงสิบนาทีเนี่ยมันมาหมุนมาได้ยินแต่เสียงฟ้าได้ยินแต่เสียงวืดมา ได้ยินอยู่เสียงดังพวด นะเอ๊ะต้นใดน้อ พอดีเหตุการณ์มันสงบปุ๊บลง หลวงปู่หลานเพิ่นย่างมาว่า ต้นขามป้อม หักอยู่หลังพระประธานว่าซั่น อ่าย่างบ่เบิ่งก็คือบ่เท่าใดนะ บัดนี้นี่มันย่างไปทางป่าช้า ศาลา อ่าที่พ่อใหญ่กำนันป่วยสร้าง โอ้ย อัน ยองเนาะเคยเห็นอยู่ตัวว่ายองไว้อะนะยองจะได้ <laughs> มุนปานนั้นแล้วไว้ ต้นไม้อยู่แถวนั้น อ่า ที่เป็นเดินนั่นมีแต่ต้นไม้เนี่ยนะมันม้วนลงไป หักใส่มุน ยำไว้โอ้ยไปเบิ่งบ่มีสิ่งใดเลยเหลือแต่เสา อันอื่นเอาบ่ได้เลย <laughs> เหลือแต่เสา แต่ว่าเสาบ่หักนะแต่ว่าแนวอื่นพวกกระเบื้องพวกเหล็ก มุนเบิด นะ ตื่นเช้ามามื้อใหม่ก็ญาติโยมมาซอยกัน ตกแต่งนะจังว่ามันแปลงอยู่เดินปราสาทปกติมีแต่แต่ต้นไม้เนี่ยนะ มีแต่ห่มม่วงบ่ได้เปลี่ยนแนวนี้ นะ มีสองเหตุการณ์ที่มาอยู่นี่ยี่สิบปี เจอสองเหตุการณ์ เกิดขึ้นมาบ่เคยย้านจักเทื่อแต่สมัยเป็นโยม อ่าไป ทงไปทากลางค่ำกลางคืนฝนตกนี่แห้งมักเนาะ ฝนตกฟ้าลงนี่แห้งม่วนนะ อ่าเป็นหยังสิได้ทำบาปหลาย <laughs> แต่ก่อนดีใจได้กันฝนตก อ่าหม้อไฟติดใส่หัวแล้วไปโลด <laughs> มักก็หน่อยแต่ว่าโอ้ซั่นดอกนำมาสนองซะบ่ซั่นดอก แต่ก่อนนี่บ่เคยย้านนะแต่สมัยเป็นโยมเลย ฝนตกฟ้าลงนี่แห้งม่วน เนาะม่วนหยังม่วนสิได้ไปทำบาป เป็นหยัง ฝนตกลิ้นนี่ กบมันออกแม่นบ่เฮ้ยมักคือหยังนี่นะบ่ต้องบรรยาย <laughs> แต่ว่ามันนำมา นำมาอันเอาเฮาบ่ซั่นดอกนะแต่ว่าก็ปลอดภัยทุกเหตุการณ์อยู่ บ่มีผู้บาดเจ็บบ่มีผู้หยังนะ ใครอยู่ที่ผ่านมาแต่ว่า อ่า ที่บอกให้ฟังว่าคือมันเจอเหตุการณ์อยู่นี่ แต่ว่ามันได้ศาลาแนวนี้นะตะกี้ก็สั่นบ่ได้มีเลยบ่ได้คิดว่าสิสร้างจักเม็ดเลยศาลาสองหลัง เพราะว่ามีแต่ต้นไม้มันห่มดีก็ยัง บรรยากาศดีก็ยังได้ห่มไม้ แต่ว่ามาเบิ่งต้นไม้อยู่นี่สิบกว่าต้น เห็นมาทั้งปีเบิด นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะต่อสองต่อ จงไว้เป็นอนุสรณ์ <laughs> ต่อว่าเนี่ยต่อว่าสองต่อเนี่ย เอ็นมาเพียดเลย แต่ว่าได้ย้อนอยู่คันมันคันมันมาทั้งสี่ว่า ทับนี่ก็คือบุญเอเลได้ย้อนแล้วมันเอ็นมาซื่อๆก็เลยตัดสินใจเอาออกหมดเลย เหลือต้นเดียว เหลือแต่ต้นก็ยอมก็ว่าเสียวออกก็ได้ผู้ใดก็ว่าเอาออกซะเป็นหยังเอาออกซะเป็นหยังนะต้นก็ยอมนะ แต่ว่าต่อมาเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าแพงแพง จักเป็นจังใดนะ คือแพงต้นไม้บ่ล่ะ แพงอีหลีนะ ในหัวจิตหัวใจนี่ก็ตัดต้นไม้คล้ายๆว่า หัวใจหายนะ อ่าเพราะว่า อ่ามันอยู่ในห่มไม้ก็จังมันเย็นนะนะแต่ว่าก็เลยจงไว้ เหลือต้นเดียว อยู่กลาง เอาไว้เป็นอนุสรณ์เอาไว้เป็น ก็คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ อ่า แต่ว่า มันก็เลยได้เฮ็ดสองหลังนี้ อ่าผู้ลางคนก็มาเห็นก็เจ้าก็เลยถามว่า คือบ่มุ่งเบิดว่าซั่นก็เจ้าว่า <laughs> คือเฮ็ดคือเฮ็ดทรงนี้ว่าซั่นก็เจ้าว่าคือบ่มุ่งให้มันเต็มเป็น โค้งใหญ่ๆบ่ให้มีเสากลางนะ อ่าตะกี้ก็ว่าสิเฮ็ดจังซั่นล่ะนะแต่ว่าบัด คิดสวดนะ ว่าโอ้ วัดเฮานี่มันจัด งานบุญบ่แม่นบุญ ทั่วไปธรรมดา เป็นบุญเขาปริวาสกรรม นะ ฉะนั้นงานปริวาสกรรมนี้ <coughs> นะครูบาอาจารย์ แยกออก เพราะว่ามันจะมีอาจารย์กรรมกับ ลูกกรรมผู้เข้ากรรมกับผู้บ่ได้เข้ากรรม เวลาสมทานวัดแล้วจะอยู่ร่วมไสขากันไม่ได้นะ ก็ เลยได้ออกมาทรงนี้ นะ ผู้ผู้ก็เจ้ามาเห็นผู้ก็เจ้าบ่ เข้าใจก็เจ้าว่าคือบ่มุ่งมันเบิดอาจารย์คือเฮ็ดแนวนี้มันมุ่งเบิดมันก็สิบ่ฝนบ่ก็สิบ่อันนี้ใส่เออบ่แม่นก็แม่นอยู่ว่าซั่นตะกี้ก็ว่าสิจังซั่นแต่ว่าคือสวดว่าซั่นดอก อยู่นี่เอาบุญบ่คือหมู่ว่าซั่น <laughs> บ่ได้เอาบุญคือทั่วไป เอาบุญเข้ากรรมเข้าวิวาสกรรม เกี่ยวกับพระวินัยนะ ก็เลยได้ออกมาทรงนี้นะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ ผู้ประพฤติปฏิบัติครูบาอาจารย์ผู้เข้าปริวาสกรรม ก็สิบ่ได้มีความกังวล นะ คันมันเฮ็ดหลังเดียวกวมเบิดนี่ก็ ครูบาอาจารย์ผู้เขากรรมบ่สิได้กางเต็นท์อยู่ถนนเปียกคือเก่านะก็สิบ่แล้วเต็นท์นะ <laughs> ก็เลยได้ออกมาทรงนี้เท่านั้นเด้อบ่ต้องสงสัยเด้อ ผู้ลางคนก็คิดเด้อว่าหาอาตมาว่า ผู้เพิ่นเป็นสร้างเป็นหยังเนี่ยเพิ่นก็ว่าคือเฮ็ดแนวนี้คือบ่มุงเบิดว่าซั่นฝนตกมามันก็ถือคือเก่าน่ะเออบ่เป็นหยังว่ะ ตามธรรมดาเนาะ <laughs> อันนั้นก็ก็เลยเดี๋ยวมาทรงนี้นะ เอากันเป็นฝนตกอีหลีก็ บ่เป็นหยังเด้อ ถ้ามันตกแห้งเฮ็ดจังใด ก็เข้าห่มแล้วเนาะ นะเด้อก็มันตกแห้ง <laughs> แต่ก็มันตกพอดีเด้อมันตกบ่แห้งก็ ก็ปฏิบัติต่อแต่ถ้ามันตกไม่แห้งก็ อ่าเอาปฏิบัติไปปฏิบัติมัน <laughs> ครูบาอาจารย์ก็จังสมาทานตีสี่ผู้เดียวมือ เดียวไปแล้วเนาะ <laughs> ให้มันตกไม่แห้งนะ ก็บ่เป็นหยัง เด้ออันนี้บอกให้ฟังก่อนบ่ต้องบ่ให้กังวลนะ บ่ให้กังวล ตก นึกถึงครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นออกธุดงค์เพิ่น เนาะอ่านประวัติหลวงปู่ชาแห้งคักตัว เพิ่นอยู่ป่าช้าเพิ่นบ่ได้อยู่ในศาลาบ่ได้หยังเด้ กลางกด นั่งตากฝน กลางอยู่ในกด โอ้เพิ่นปานนั้นเพิ่นจัง อ่าได้ธรรมะมาสอนลูกศิษย์ลูกหาเนาะ นี่นะเอามื้อนี้ก็ จะได้ นิมนต์ท่านอาจารย์พระมหา อดิศักดิ์อุปวัฒโน ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ ได้ให้ธรรมะ แก่ครูบาอาจารย์ญาติโยม เพื่อเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติต่อไป นั่นในเวลา อันสมควรก็ขอนิมนต์ท่านอาจารย์มหาขึ้นสู่ธรรมาสน์ ขอนิมนต์